สวัสดีพี่น้องทุกท่านชาวเกษตรกรทุกคนนะครับเด้อนี่ผมนายทศพรที่ทวนครับนี่มาเบิ่งในบัก อันนี้ต้นแบบครับผมนี่ บักละมุดครับของผมเองครับนี่นี่เห็ดเห็ดออกให้แบบดกที่สุดครับนี่เห็ดให้ได้ นี่คันพี่น้องสนใจแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผม เบิ่งเบิ่งผมเห็ดได้เป็นถูก ลูกยางครับผมให้มันดกบักม่วงผมก็เห็ดมาให้จนงาหักก็เห็ดมาแล้วครับ นี่นี่นี่บักละมุดครับนี่สิเป็นเมื่อปีครับนี่ เบิ่งตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งคันพี่น้องสนใจก็เขามาหาผมเพราะว่าผม มีฮอร์โมนมีน้ำมักน้ำตัวเลยครับผมผม เกษตรดีเด่นครับผมของจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่แหละเป็นต้นแบบครับเบื้องต้นต้นหนึ่งอีกครับผม อ่ามาสิพาเบิง สิพาพี่น้องมาพี่น้องยุคใหม่เกษตรยุคใหม่นี่นี่นี่ต้นนี้ นี่เบิงงามบ่ ขันงามสนใจติดต่อผมมาได้ครับผม ดก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมันอีกบัดนี้ เบิ่งตัวนี้เป็นขั้นตอนไปก่อนครับผม มีทุกอย่างครับบักเขียบบักท่านบักท่านกันบ่ท่านเป็นดอกครับนี่นี่ต้นบักท่านข้างล่างนี่ต้นนี้ปลูกไม้ข้างบนในสวนบักเขียบปลูกด้นแล้วครับต้นนี้ปลูกได้สองปี บ่ทันเป็นดอกครับตัดละละ และช่วงเกี่ยวเขาจะสิเป็นหน่วยครับผม เดี๋ยวสิพาขึ้นเบิ่งบักท่านหนึ่งบัดนี้แล้วสิพาขึ้นไปเบิ่งบักอันนี้มันสำปะหลังครับเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งครับผมโอเคไป ครับพี่น้องชาวเกษตรกรเบิ่งเบิ่งมันสำปะหลังผมเด้อเป็นตัวอย่างครับนี่แป้งนี่ให้แป้งนี่นี่มันสิเจ็ดไร่ครับ ขายหัวนี่สิได้ แสนสี่ครับบ่ขาด เฉพาะขายหัวครับ ปีที่แล้วก็ได้แสนสี่ครับ ให้เจ็ดไร่ครับถึงไร่ละสองหมื่น นี่ นี่ปลูกบ่ทันโดนปานใดได้นี่มิดหัวแล้วครับนี่ สุดยอด ผมใส่แต่ฮอร์โมนของผมเองเลยครับบ่ได้ใส่ตัวอื่นครับ ของกับบ่รบกวนดีดีอยู่ครับนี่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 ปลูกมือเดียวกันครับนี่เป็นตัวอย่างนี่เบิ่งมันมันต่างกันบ่กับของผมของผมมิดหัว อ่าตัวนี้นี่มือเดียวกันเลยครับพร้อมกันเลย อ่า ต่างคนต่างปลูกมาปลูกพร้อมกันครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกพวกปลูกพร้อมกันสามเจ้าสี่เจ้าครับนี่นี่ของผมนี่ก็เอาอยู่ดอกครับ เรื่องหัวนี่บ่ต้องห่วงมันพันธุ์หัวดีกว่าหมู่ อันอยากได้ถอนพันธุ์ก็ช่วงเกี่ยวเขาแล้วนี่ครับ โอเคคือกันได้ ผมมีอยู่สองหม่องครับแป้งนี่ ตัวนี้กับแมนครับนี่ปลูกพร้อมกันเลยนี่มือเดียวกันเลยครับนี่นี่มันมันมันต่างกันแห้งบ่มวย อ่าคนละโยชน์บ่มือเดียวกันครับผม นั่นเจ้าหนึ่งอีกมือตัวนี้ตัวนี้ปลูกก่อน เจ้าปลูกอันนี้ปลูกปลูกทุ่งขาวๆนี่ครับนี่นี่ เที่ยงนี้ลักแดนครับผมนี่นี่ปลูกปลูกก้อนของผม บัดนี้ถ้าเบิ่งของผมเด้อเขาไปเบิ่งนี่ต้นนี้ อ่ามือเดียวซ้ำอันนี้ปลูกก้อนของผมบัดนี้เบิ่งของผมบัดนี้แนมเบิ่ง นี่ย่างเขาบ้านแล้วนี่หายกินนิดนิดหัวบ่นี่แนมเบิ่ง <laughs> เป็นจังไหนนี่ ผมต้นนี้ผมสีดสองเทื่อครับ บัดนี้คันคันอยากให้มันลงหัวนี่ ให้สีดลงดินครับฮอร์โมนของผมนี่ครับผม เป็นตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งได้ เดี๋ยวนี้มีแต่คนมาเบิ่งแล้วแหละ มาจากกรุงเทพก็มาเบิ่งเพราะว่าเพิ่นสนใจเรื่อง บักท่านบักหยังบัก ฝรั่งบักเขียบเพิ่นมาเบิ่งในสวนครับมาแล้วชลบุรีก็มาเมื่อวานในชลบุรีมาเทิงโทเทิงให้พี่น้องเพิ่นมาถาบทามผม สิเข้าหุ้นกับผม แต่ว่าผมบ่รับดอก ผมสงสารพี่น้อง เกิดเข้าหุ้นเข้าไปแล้ว มันสิมีปัญหาคือหนึ่งบางทีเพิ่นก็ว่าค่าน้ำมองน้ำมันชาร์จไปมันสิขึ้นราคาสูง ผมก็บ่มัก เมื่อวานนี้มาเพิ่นให้พี่น้องเพิ่นนำติดตามผมมาเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเบิ่ง YouTube ผม ผมก็เลยบอกว่าบ่บ่รับดอกครับคันสิรับ ผมได้สู่ผมซอยเหลือเกษตรกรซอยเหลือพี่น้องอยากให้ได้เป็นต้นแบบซอยกัน ผม คนเฮาอยากจนมาสุคน ผมก็อยากจนมาก่อน ก็เลยอยากให้ความคิดพี่น้องที่สิ่งใดมันดี สิ่งบ่ดีบ่ต้องเอา ให้เฮาไป ก่อนเฮาสิประสบผลสำเร็จมันต้องล้มลุกคลุกคลานทุกคน ทุกรูปแบบ แต่ว่าผมมาแล้วได้ดีเติบแล้วก็อยากให้พี่น้องได้ดี คันคนใดสนใจก็อย่าลืมเข้ามานะหาผมคันเอาเบอร์เบอร์โทรศัพท์ของผมนี่ผมสิถือกลางเว้นนี่โทรเข้าหาได้แต่คันใส่อันนี้แน่สิสิทั้งแรงคันเอาเอาโทรหากลางเว้นนั่นคือศูนย์ หก สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ เก้าวันนี้ทั้งแรงจังสิโทรใหม่ๆสิคุยกันใหม่ให้รู้เรื่อง ว่าเหตุแบบใดแบบใดมือมือแรกนี่ก็สิได้ อันนี้ อุบลเพิ่นโทรมาหาผมผมผมก็รับแล้ว ผมก็บอกว่าเพิ่นโทรโทรมาวังสองโมงกว่า ผมก็ว่าผมย่างแห้งผมสิตัดหญ้าให้งัวผมก็เลยว่ามื้อแลงเด้อก่อนทุ่มหนึ่งคือทุ่มหนึ่งก็ได้ผมบอกเพิ่นแล้ว เพิ่นก็สิเข้ามาหาผมอีกเพราะว่าเพิ่นเพิ่นสนใจเรื่องสิไปสีบักท่านแหละอืม บัดนี้ก็เฮ็ดให้เบิ่งตัวอย่างนั่นสิเอาดกแบบใดก็ได้ครับผม เพราะว่าผมเฮ็ดทดสอบมาหมดแล้ว บักม่วงงาซ้ำคาต้นนี่หักแล้ว ผมเฮ็ดมาแล้วอ่าเห็นกับหูกับตาครับหากตอนนั้นมันถ่าย YouTube ถ่ายหยังบ่เป็นก็เลยได้แต่ไปเบิ่งซื่อๆครับอืมอืม คือบักละมุดนี่แหละดกแห้งของผม ผมเฮ็ดได้ให้คันพี่น้องอยากได้ดกก็บอกผมมาอ่าผมสิให้เฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เบิ่งอ่าให้เฮ็ดของพี่น้องนั่นแหละคันใส่สูตรตามของผม คือผมก็ว่าผมสำเร็จมาแล้ว เดี๋ยวก็เบิ่งไปเรื่อยๆครับผมอ่าจังซั่นเลยเนาะบัดนี้ ให้ความรู้ได้สู่คนแล้วครับผมอ่าก็ อย่าลืมกดเข้ามาหาครับผม ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่คันคนใดสนใจ สิ่งที่ดีๆจากผม ผมสิให้ความรู้ได้ขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับผม อย่าลืมฝากติดตามผมนำเด้อครับเด้อแล้วก็ เบอร์โทรก็อย่าลืมครับคันสนใจผมให้ความรู้ได้ทุกอย่าง สิ่งดีๆผมว่าผมประสบการณ์มาได้หลายอย่าง ผมเป็นทั้ง ไป ศึกษาให้นักเรียนทั้งโรงเรียนสนวอำเภอสนมผมก็ได้ไปถ่ายทอดวิชาการเกษตรให้นักเรียน ผมก็ถือว่าดีใจและสุดแล้วของผมซ้ำนี้ผมก็ภูมิใจเพราะว่าเพิ่นเชิญผมไปบัดนี้ผมก็เป็นกรรมการอันนี้หลายอย่างอยู่ครับ แต่ว่าผมก็หลีกตัวได้ เพราะว่าทุกอย่างมันคนเฮามันก็ต้องมีสิ่งดีๆแล้วก็หลีกตัวได้ยามสำคัญก็คือไปซอยเพิ่นครับผมผมทำงานรวมทั้งอำเภอนำอย่าลืมคันนั้นสนใจก็ติดต่อมาได้ครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ เก้าอย่าลืมย้ำได้เลยครับศูนย์ หก สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ เก้าครับลุงทศพรคันคันว่าสันกา เพจเพจบุ๊กนั่นก็คือยายแต๋ น้องต้นเขาเขาเบิ่งกันมาเลยเห็นเลยครับผมอย่าลืมอ่าขอบคุณครับผมสวัสดีครับโชคดีทุกคนครับผม